เอาละค่ะทุกคน ใครนะคะที่ได้เจ้าตัวปาเจโร่คันนี้ไปนะคะ คันนี้เป็นตัวปาเจโร่สปอร์ต สองจุดสี่ จี ที นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ขับ สอง นะคะ ขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ออกรถศูนย์บาทได้นะคะ จริงๆ รถปี สองพันสิบเจ็ด ของปาเจโร่อะประตูหลังเขาจะเป็นแบบอัตโนมือ แต่ทีนี้เจ้าของเก่าเขาไปทำแบบนี้มาทุกคนดูนะ ปิ้ง ไปทำแบบประตูไฟฟ้ามานะคะ โอ้โห คุ้มมากบอกเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งฟองแนะนำเลยนะสำหรับเบาะก็สามารถพับเรียบได้เหมือนเพื่อนๆเลยทุกคนน็อตหลังนะคะ ประตูนี่เลย สวยงามค่ะ ไม่มีการโดนแกะแงะแคะนะคะ จริงๆ คันนี้ฟองก็ถ่ายรีวิวไปบ้างแหละลองไปหาย้อนดูหรือว่ามาดูกันอีกรอบก็ได้มารอบคัน มาคันนี้เป็นสีเทานะคะ เหมาะสำหรับคนเทาๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ กว้างขวางค่ะ มีหน้าจอกลางให้นี่เลยสวยงามค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้ปกติค่ะมาฝั่งนี้